สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจ Channel ถอยคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในฝั่งของ IT นะครับผมวันนี้โจ Channel ถอยคลิปก็มี product ใหม่นะครับจาก Infinix นะครับผมมาให้เรา ดูดีไซน์ดูสีนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับจากค่าย Infinix นั่นก็คือตัว Hot 40 Pro นะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้ออกมานะครับก็จะมีตัว Hot 40 Pro Hot 40 นะครับ Hot 40 เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูทีหลังนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปให้ ดูตัว Hot 40 Pro ก่อนนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกล่องรีวิวให้ดูกันคร่าวๆนะครับสเปคคร่าวๆนะครับผมแล้วก็จะมาเปิดกล่องให้ดูดีไซน์ body สวยไหมนะครับผมว่าของแถมข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาเปิดกล่องดูกันนะครับผมไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมพอแกะกล่องออกมานะครับผมก็จะมีหน้ากล่องนะครับผมหน้ากล่องก็จะเป็นของตัวลิขสิทธิ์Free Fire ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับผม พอเปิดกล่องออกมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าด้านในจะเป็นไงนี่นะครับผมก็จะห่อมาอีกชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมออกมาเรียงให้ดูเลยนะครับว่ามีของแถมอะไรบ้างอันนี้ตัวเครื่องนะครับผมเปิดออกมาก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับผม เข็มจิ้มซิมนะครับผม มี สายชาร์จแล้วก็อะแดปเตอร์นะครับผมต้องบอกเลยว่าเคสเนี่ยผมสนใจนะครับเพราะว่าเขาทำออกมาเป็นลิขสิทธิ์ด้วยนี่ครับผมเคสนี่ดูสวยมากเลยนะครับผมเนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันทำออกมาเป็นสีดำด้านคือชอบมากนะครับเคสที่เขา Infinix เนี่ยเขาพัฒนาเรื่องนี้ดีมากเลยนะครับเวลาใส่นี่น่าจะสวยเลยครับนี่ครับผมก็จะมีแบบนี้ด้วยนะครับ Infinix แล้วก็ Free Fire นะครับโหเคสนี่ทำออกมาได้ดีเลยนะครับนี่ตัวเคสนะครับนี่คืออุปกรณ์ของแถมนะครับตัวเครื่องนะครับนี่ผมจะออกมาให้ดูกันนะครับ แกะมาให้ดูตัวเครื่องเนี่ย ตัวนี้เป็น Hot 40 Pro นะครับผมดูจากดีไซน์เครื่องจะเป็นเหมือนมาแทนตัว Note 30 เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ Note 30 มันจะเริ่มไม่มีของแล้วนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับผม ดูนะครับตัวสีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บของนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ดูสีกันชัดๆนะครับ มาครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันก่อนนะครับดีไซน์จะออกเป็นทรงเหลี่ยมนะครับผมก็ สีเนี่ยจะออกเป็นสีดำนะครับแต่ออกน้ำเงินนิดๆนะครับผมตัวกล้องทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับแล้วก็จะมีเขียนไว้นะครับ108 ล้านพิกเซลนะครับโอ้โหต้องบอกว่าให้มาเต็มที่กล้องดูตัวใหญ่มากเลยนะครับ ดูดีไซน์เนี่ยคล้ายๆกับตัว Hot 30 เลยแต่ผมว่าทำตัวเครื่องออกมาได้บางกว่านะครับผมนี่นะครับผม ตัวเครื่องนะครับตัวฟิล์มนะครับตัวกระจกก็จะไม่มีฟิล์มกระจกมาให้นะครับมีตัวกันรอยมาให้นะครับผมหน้าจอใหญ่มากนะครับ 6.7 นิ้วนะครับผม Infinix นะครับสีนี้เป็นสีดำนะครับตัวใหม่เลยนะครับผมราคาก็ไม่ถึง 6,000 นะครับผมราคาอยู่ที่ 799 บาทนะครับผมตอนนี้ใครชอบก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดตัวเครื่องให้ดูกันนะครับแล้วก็จะมาบอกสเปคคร่าวๆกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับผมพอโจ Channel ไทยคลิปเปิดเครื่องขึ้นมานะครับเมนูของตัว Infinix ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับตัว หน้ากล่องนะครับหน้ากล่องมันก็จะเป็นตัวเหมือนกับลิขสิทธิ์Free Fire นะครับตัวนี้ทำออกมาก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ครับผมก็จะทำออกทีมออกมาคล้ายๆกับตัวกล่องนะครับผมเมนูก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก็ มาดูสเปคคร่าวๆกันดีกว่านะครับก่อนที่จะไปดูสเปคนะครับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวจะใช้สคริปต์ขึ้นภาพให้ดูฝั่งนี้นะครับผมตัว ต้องบอกก่อนนะครับตัวนี้ทำออกมาทั้งหมดด้วยกันนะครับผมจะมีอยู่4สีนะครับมีสีทองสีดำนะครับสีนี้นะครับผมแล้วก็สีฟ้าสีเขียวนะครับผมทำออกมาทั้งหมด4สีนะครับใครชอบสีไหนสไตล์ไหนนะครับก็ ไปหาดูกันได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับผม ตัวสเปคคร่าวๆนะครับโจ Channel ไทยคลิปนะครับผมก็จะเริ่มจากตัวหน้าจอนะครับผมตัวนี้ผมขึ้นสเปคมาให้ดูนะครับด้านข้างนะครับหน้าจอจะอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับผมเป็นFull HD Plus นะครับความเร็วในการทัชหน้าจอนะครับอยู่ที่ 120 เฮิร์ตซ์นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่โอเคมากเลยนะครับผมถัดมานะครับโจ Channel ไทยคลิปมาที่เรื่องกล้องเลยนะครับผมชอบมากครับตัวนี้ราคาที่ไม่เกิน 6,000 นะครับผมได้ตัวกล้องหลักนะครับผมมาที่ 108 ล้านพิกเซลนะครับบวกอีก 2 ล้านแล้วก็ บวก ตัวกล้องหน้านะครับผมให้มาเยอะกว่าเอาง่ายๆนะครับขอไม่เปรียบเทียบราคาตัวราคาแพงของตัวแบรนด์อื่นนะครับผมกล้องหน้าเนี่ยมาที่ 3.2 ล้านเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าราคาแค่นี้แต่ให้สเปคมาเยอะมาก Infinix ตอนนี้เขาบอกเลยนะครับว่ากำลังตีตลาดแตกมากเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมCPU นะครับตัวนี้ CPU จะให้มาที่MediaTek นะครับ Helio นะครับผม G99 นะครับOcta Core ความเร็ววิ่งอยู่ที่ 2.2 นะครับผมตัวนี้เป็นตัวสำหรับเป็นชิปตัวที่แรงที่สุด ของตัว 4G นะครับผมตัวที่ใช้อยู่นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยครับของตัว 4G นะครับผมตัวหน่วยความจำนะครับผมตัวนี้เขาจะให้มาตัวที่แรม8บวกอีก8นะครับผมก็จะเป็น 16 นะครับหน่วยความจำตัวนี้จะเริ่มที่ 256 กิกนะครับผมส่วนตัว Android นะครับเป็น Android เวอร์ชัน13 นะครับตัวนี้ก็น่าจะอัพตัวสเปคได้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ยังมีตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 นะครับผมแล้วก็เป็นตัวชาร์จไวนะครับ33 วัตต์นะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับตัวราคาแค่ 5,799 และดีไซน์ก็สวยด้วยนะครับผมหน้าจอนะครับเมนูต่างๆเนี่ยครับไม่ชอบพิมพ์ตัวนี้ก็สามารถ ดาวน์โหลดเปลี่ยนใหม่ได้นะครับผมให้มันเป็นตัวที่สวยกว่านี้ก็ได้แต่ตัวที่เขาทำมาเป็นพื้นฐานก็จะเป็นตัวเหมือนกับลิขสิทธิ์ Free Fire มาด้วยนะครับผมตัวเครื่องสวยนะครับผมนี่นะครับมีตัวสแกนลายนิ้วมือด้านข้างด้วยนะครับผมอันนี้คือสเปคคร่าวๆที่โจใช้สคริปต์หามาให้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ไปหาซื้อกันได้นะครับวางขายกันแล้วนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับเดี๋ยวเรามา test กล้องกันดูว่าจะสวยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาครับผมก่อนจะไป test กล้องนะครับโจ Channel คลิปนะครับก็จะใส่เคสตัวนี้ให้ดูนะครับ ว่ามันจะเข้ากันแค่ไหนนะครับกับตัวเครื่องนะครับเคสที่เขาทำมาให้โดยเฉพาะนะครับผมถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ไม่ทำเป็นเคสใสทำเป็นเคสแบบดำด้านแล้วก็ทำออกมาได้ถือว่าโอเคนะครับ ด้านในก็เป็นแบบนิ่มๆกันรอยได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ดูนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับผมก็ใส่เข้ามาก็ดูครับเข้ากันมากเลยนะครับผมนี่ครับตัวเครื่อง ใส่เคสเข้าไปแล้วสวยมากเป็นเคสลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ แล้วผมชอบผมคนหนึ่งนะครับที่ชอบเคสที่เป็นแบบสีดำล้วนๆอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นด้านๆนะครับ เวลาที่มือเรามีเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยครับมันจะไม่ลื่นมือนะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ สวยมากครับผมแล้วก็มาลองกล้องกันนิดนึงนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายเทสกล้องสักนิดนึงนะครับนี่ ขอขยับรูปรถมานิดนึงนะครับนี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่าย ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกัน แล้วก็จะเอาเปิดให้ดูกันนะว่าถ่ายแล้วมันจะชัดแค่ไหนนะครับ กล้อง100 ล้านนะครับ จะเห็นยันฝุ่นหรือเปล่านะครับ นี่ครับผมก็ถ่ายมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ซูมกันให้ดูนะครับ แสงอาจจะเยอะนิดนึงตรงไฟนะครับ จะมองยังไงดี นี่ครับผม ถ่ายออกมานี่ซูมนะครับ นี่ครับ นี่ซูมให้ดูภาพชัดๆนะครับ เห็นยันฝุ่นที่อยู่ในรถนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะไม่ค่อยเห็นนะครับ จะไม่ค่อยเห็นนะครับ ตัวโมเดลรถตัวนี้นะครับ ผมนี่ครับ พอถ่ายออกมาแล้วผมลองซูมนะครับนี่ครับ เห็นยันฝุ่นนะครับ ฝุ่นเยอะมากนะครับ ถือว่ากล้องถือว่าใช้ได้นะครับ ชัดเลยนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่าราคานะครับอยู่ที่ 5,799 บาทก็เป็นตัวที่น่าซื้อมากเลยนะครับ ผมดีไซน์สวยแน่นอนนะครับผม มีเคสให้เป็นลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ผมก็สำหรับใครที่ชอบคอเกมเมอร์นะครับผมต้องบอกเลยว่าต้องหาซื้อมานะครับ ต้องลองดูนะครับผมวันนี้โจ Channel คลิปก็นำตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับ มาแนะนำให้ว่าน่าซื้อแค่ไหนนะครับ ผมก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้โจ Channel คลิปด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ